สงคราม9ทัพครั้งนี้ใช้เวลา5 เดือน ก็เอาชนะพม่าได้หมดสิ้น และแม้ในเวลาต่อมา จะเกิดสงครามระหว่างพม่าและไทยอีกหลายครั้ง แต่ก็ไม่มีครั้งใด ที่พม่าสามารถเข้ามาใกล้กรุงเทพมหานครได้เลย และนี่คือ หนึ่งในเรื่องราวที่ภาคภูมิใจ ในเหล่าบรรพชนผู้กล้า ผู้เสียสละชีวิตหลั่งเลือดเพื่อปกป้องผืนแผ่นดินไทย ให้สืบต่อมานานกว่า200 ปี ผลดีงามอันเกิดจากการแสดงเรื่องราวสงคราม9ทัพตอน ชนะศึกทุ่งลาดหญ้านี้ คณะผู้จัดทำ ขอน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวาย แด่อดีตวีรกษัตรามหาราชและ มหากษัตราธิราชทุกพระองค์ ด้วยความระลึกในพระมหากรุณาธิคุณ ที่ทรงปกป้องรักษาบ้านเมืองให้ชนชาติไทย ได้สืบลูกหลานกันมาจนมิขาดสาย และมีชีวิตอยู่อย่างสุขสบายด้วยความภาคภูมิใจ มีเอกราชมีอิสระ มีศักดิ์ศรี สืบเนื่องกันมา ควรที่ท่านที่ได้รับชมจะได้ตระหนักถึงคุณงามความดี ของเหล่าบรรพชนที่ได้เสียสละชีวิตเลือดเนื้อ ปกปักรักษาแผ่นดินไทย ไว้ให้เป็นสมบัติของพวกเราจนถึงวันนี้ เพื่อที่จะให้มีความรู้สึกรักและหวงแหนแผ่นดินของเรา และช่วยกันปกปักรักษาไว้สืบไป
รัตนโกสินทร์ คือแผ่นดินที่หล่อหลอมหัวใจ ร้อยความรักรวมผู้คน มากมายอาศัยอยู่ร่วมชายคา เชื้อชาติไหนก็พี่น้อง ล้วนพวกพ้องของเกี่ยวนานเนิ่นมา ทุกชีวิตมีสุขใจ ใต้ฟ้า ใต้บารมีจักรีวงศ์ และเมื่อความรักของเราเกิดขึ้น จากดวงใจสองดวงที่ซื่อตรง บนแผ่นดินแห่งความรักด้วยศรัทธาที่มั่นคง รักย่อมยืนยงตลอดไป ขอแค่มีเธอกับฉัน และมีรักที่ผูกพัน หัวใจ ก็สุขแล้วบนแผ่นดิน กว้างไกล แห่งรัตน โกสินทร์ และเมื่อความรักของเราเกิดขึ้น จากดวงใจสองดวงที่ซื่อตรง บนแผ่นดินแห่งความรักด้วยศรัทธาที่มั่นคง รักย่อมยืนยงตลอดไป ขอแค่มีเธอกับฉัน และมีรักที่ผูกพัน หัวใจ ก็สุขแล้วบนแผ่นดิน กว้างไกลแห่งรัตน โกสินทร์